สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงการเรียนภาษาบาลีค่ะ หลังจากการไปเรียนภาษาบาลีที่วัดโมลีมาทำให้เราได้มีความรู้ต่างๆมากมายค่ะ จะพบว่าบาลีนั้นมีวิธีการเรียนแบบนี้ค่ะ ภาษาอักขระวิธี ธาตุวิธี แล้วก็วากยสัมพันธ์ แล้วก็สมานยสัมพันธ์นะคะ อาการเรียนภาษาบาลีนั้นมีทั้งหมดพยัญชนะอักษรทั้งหมดเรียนทั้งหมด สี่สิบเอ็ด ตัวค่ะ แบ่งเป็นพยัญชนะ ทั้งหมด แปด ตัวค่ะ อา อา อี อี อู อู เอ โอ แล้วก็ เอ โอ ค่ะ เราเรียนภาษาพยัญชนะนั้น ภาษาเราเรียนสระนั้นสระมีเสียงที่เราก็คืออโฆษะแล้วก็เรียกว่าโฆสะค่ะ ภาษาที่นั้นมีทั้งรัสสะและทีฆะค่ะ ทีนี้เราจะมากล่าวถึงคำว่าสระค่ะ สระ อา อา อี อี เอ โอ เราเรียกว่าสระนี้เรียกว่าสระครุค่ะ มีทั้งรัสสะแล้วก็มีทั้งทีฆะค่ะ รัสสะนั้นหมายถึงสระเสียงสั้น ทีฆะหมายถึงสระเสียงยาว ทีนี้เรากล่าวถึงเรากล่าวถึงคำว่าทีฆะนะคะ ทีฆะหมายถึงสระเสียงยาว คือ เอ โอ ค่ะ ที่จะมาประกอบกันเป็นคำค่ะ พยัญชนะเราจะมีทั้งหมด ห้า วรรคค่ะ กะ ขะ คะ คะ งะ เกิดขึ้นที่เพ เกิดขึ้นที่คอเรียกกัณฑชาค่ะ จักฉะชะชะยะ เกิดขึ้นที่เพดาน เราเรียกว่าตาลุชาค่ะ ปะถะชะชะยะ เกิดที่ศีรษะ เราเรียกมุทธภาวะค่ะ ปะถะพัทยะ เกิดที่ริมฝีปากเรียกโอชชาค่ะ แล้วก็ปะถะพัทยะเกิดที่ฟันเราเรียกว่าทินชา แล้วก็นาสิกเรียกนาสิกาค่ะ การเรียนภาษาบาลีเพื่อให้จำแม่นนั้น มันจะมีเสียงที่เรียกว่าโคสะ แล้วก็อโคสะค่ะ เสียงอโคสะนั้นเกิดขึ้นที่สามวรรคที่วรรคที่ห้า หนึ่ง สาม ห้า นะคะ แล้วก็อโคสะเกิดที่วรรคที่หนึ่งวรรคที่สองค่ะ แล้วก็จะมีเสียงถนิม เสียงสิถิงที่ว่าเสียงหย่อนๆค่ะ แล้วก็เสียงธนิตที่ว่าเสียงหนักๆค่ะ ในการเรียนภาษาบาลี แต่การเรียนภาษาบาลีที่เกิดทำให้เกิดเสียงต่างนะคะ เกิดที่ปลายลิ้น ปลายลิ้นมันจะมีที่เกิดขึ้นที่ห้า ห้า ห้า ศูนย์ กันทชา กันทชาที่คอ ตาลุชา ตาลุชาเกิดขึ้นที่เพดาน มุทธภาวะเกิดขึ้นที่ศีรษะค่ะ โอทะเกิดขึ้นที่ปากค่ะ แล้วก็เกิดที่หู แล้วก็เกิดที่นิคริต นัก นักนึคหิเกิดที่นาสิกหรือว่าที่จมูกค่ะ สระเราเรียกว่านิสัยค่ะ ส่วนพยัญชนะเราเรียกว่านิสิตค่ะ ในการเรียนภาษาบาลีเพื่อให้เกิดความท่องจำนะคะ เราจะขอกล่าวถึงเรื่อง เอ เกิดขึ้นที่ในสองฐานคอและเพดานเราเรียกว่ากันตตาลุโชค่ะ โอ เกิดขึ้นที่สองฐานริมฝีปากเรียกกันทโช พยัญชนะห้าตัวงอยอนอมอ เกิดสองฐานตามฐานตนจมูกเรียกว่าสมถะกันนาสิกาทฐานชา วอเกิดสองฐานฟันและริมฝีปากเรียกว่ามุนทโช หอ เกิดขึ้นแปดตัว นยนมยรวรเกิดด้วยอวิชชาส่วนหอหีบนั้นเกิดขึ้นที่ตามฐานเดิมของตนเรียกว่าการทชาค่ะ ส่วนสระเสียงสั้นแล้วก็สระเสียงยาวนั้น มันจะมีเรื่องว่าโฆสะแล้วก็อโฆสะนะคะ แล้วก็มีคำว่านฤคหิตค่ะ ส่วนการเรียนภาษาบาลีเพื่อให้มีการท่องจำในในเรื่องดีๆ จะต้องมีการเรียนเกี่ยวกับพยัญชนะสังโยชน์นะคะ พยัญชนะสังโยชน์ที่มีพยัญชนะที่หนึ่งซ้อนหน้าวรรคที่หนึ่งวรรคที่สองกะขะทนะจักฉะชะยะตะขะทนะปะขะมะตะขะทนะ พยัญชนะที่หนึ่งสามารถซ้อนพยัญชนะที่สองได้ พยัญชนะที่สามสามารถซ้อนพยัญชนะที่สี่ได้ และพยัญชนะที่ห้าสุดท้ายวรรคนั้น เราสามารถซ้อนได้ยกเว้นตัวงองูเราไม่สามารถซ้อนได้นะคะสำหรับการเรียนภาษาบาลีทั้งหมดวันนี้จบแค่นี้ก่อนนะคะ